ช่วงนี้ข่าวซื้อขายของเหล่าบิ๊กทีมพรีเมียร์ลีกกำลังเป็นไปอย่างสนุกสนานแมนยูก็เสริมทัพด้วยสอง big name อย่างวารานและซานโชเชลซีก็เช่นกันครับเซ็นแค่โกมือสามแต่ดีลอื่นมีแน่อาจจะช้าหน่อยแต่ชัดเจนว่าทุ่มหนักเพราะว่าพวกเขานะครับเล็งแต่เป้าหมายโหดๆทั้งนั้นโดยเป้าหมายหลักคือกองหน้าที่มีเออร์ลิงฮาแลนด์กับโรเมลูลูกากูเป็นสอง list แรกส่วนที่ใกล้แล้วก็คือชูคุนเด้ที่เหลือแค่ตกลงค่าตัวกับเซบีย่าเท่านั้นในขณะที่อาร์เซนอลนะครับใช้เงินราวๆเจ็ดสิบล้านปอนด์ไปแล้วซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากการเซ็นเบนไว้นะครับนอกนั้นก็มีซัมบีโลโกงกากลางรับดาวรุ่งและนูโนตาวาเรสแบ็กซ้ายดาวรุ่งแถมยังเล็งเสริมกลางรุกมาเพิ่มโดยกำลังมีข่าวกับเจมส์แมดิสันและมาตินโอเดกาที่เคยยืมมาใช้งานส่วนเลสเตอร์ก็มาถึงสามคนครับแพทริกดาราก้าหัวหอกที่ยิงกระจายกับซาวบวกบูบาการีซูมาเร่กลางรับจากลิวและไรอันเบอร์ทานนะครับที่เซ็นเข้ามาฟรีๆส่วนสเปอร์ก็ได้มาสองเริ่มจากยืมปีแอร์ลุจิกอลินี่พร้อมออปชั่นซื้อขาดมาแย่งตัวจริงกับยอริสและก็ไบอันกริลปีกดาวรุ่งจากเซบีย่าและก็ยังมีคริสเตียนโรเมโรเซนเตอร์ดาวรุ่งที่ตกลงสัญญาส่วนตัวได้แล้วเหลือแค่เคลียร์ค่าตัวกับอตาลันตาโดยคาดว่าจะมีราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์แล้วกลับกันมาดูที่ลิเวอร์พูลนะครับหลังจากเซ็นสัญญากับอับราฮิมาโคนาเต้แม้ว่าพวกเขาจะมีข่าวกับตัวอื่นบ้างปะปรายแต่ก็ยังไม่มีรายงานการยื่นข้อเสนอซื้อใครเพิ่มว่าแล้ววันนี้ขอบสนาม SPECIAL ของเรานะครับจะพาไปวิเคราะห์สาเหตุกันหน่อยว่าทำไมตลาดรอบนี้หากเทียบกับทีมอื่นแล้วลิเวอร์พูลยังไม่ขยับ ข้อแรกที่มันมีก็ดีอยู่แล้วไงล่ะขอยกมาเป็นสาเหตุแรกนะครับเพราะว่าหากดูขุมกำลังของหงแดงหลังจากนักเตะตัวหลักหายเจ็บกลับมากันแล้วก็ถือว่าเป็นชุดที่ลุ้นแชมป์ได้เหมือนเดิมเริ่มจากตำแหน่งเซนเตอร์ที่เคยมีปัญหานะครับก็ได้โคนาเต้เข้ามาเพิ่มมาติบก็หายเจ็บแล้วฟานไดโกเมสกลับมาลงสนามได้เหลือแค่เรียกฟิตให้เต็มร้อยนะครับไหนจะมีฟิลิปที่พร้อมใช้งานอีกคนมองไปดูแนวรุกก็เต็มที่นะครับซาร่ามาเน่ฟิมิโนโชต้าและก็มีออกเลตมินามิโนเอเลียตเป็น backup กองกลางก็มีเฮนโดติอาโกฟาบินโยจะเป็นตัวหลักในซีซั่นหน้าพร้อมมีเกอิต้ามิลเนอร์และเคอร์ติสโจนคอย rotation และตำแหน่งโกนะครับก็สบายๆอาริซอนเคเลเฮอร์และอาเดรียนมันจึงทำให้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องรีบรัดในการเสริมทัพมากมายเท่าไหร่เนื่องจากที่มีก็ถือว่าเพียงพออยู่แล้วหากจะเสริมทัพนะครับพวกเขาน่าจะซื้อในกรณีเพื่อทดแทนตัวที่ออกไปซึ่งที่ดูเป็นไปได้คือตำแหน่งของกองกลางเพราะว่าเพิ่งเสียไวนันดุมไปนะครับแต่มันก็ยังมีสาเหตุอื่นที่ทำให้พวกเขายังไม่สามารถเร่งซื้อตัวใหม่มาได้ในขณะนี้ ประเด็นที่สองเงินยังไม่มีแน่นอนว่าด้วยปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับส่งผลให้รายรับของทุกทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษลดลงจากเดิมซึ่งลิเวอร์พูลก็ได้รับผลกระทบเดียวกันและก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า เอฟ เอส จี เจ้าของลิเวอร์พูลมักใช้เงินอย่างระมัดระวังโดยเฉพาะในช่วงโควิดเราอาจจะไม่ได้เห็นการทุ่มซื้อของพวกเขาในซัมเมอร์นี้แถมเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลนะครับไม่ใช่การเสริมทัพแต่เป็นการต่อสัญญากับนักเตะตัวหลักซึ่งล่าสุดนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ต่อสัญญาเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าเหนื่อยที่แพงเป็นอันดับต้นๆของสโมสรและก็ยังมีอาริซอนเบเกอร์กับฟาบินโยที่จะจ่อประกาศยื่นสัญญาใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้นะครับยังมีซาร่ามาเน่ฟิมิโนฟานไดและเฮนเดอร์สันที่มีสัญญาถึงปี สอ พันยี่สิบสาม เอฟ เอส จี จึงต้องเตรียมเงินก้อนใหญ่ไว้ต่อสัญญาพวกเขาเหล่านี้ด้วยแต่ก็อย่างที่หลายคนน่าจะทราบข่าวแล้วครับว่าการเจรจากับเฮนโดนั้นติดขัดเล็กน้อยเนื่องจากหงแดงต้องการยืดสัญญาปีต่อปีในขณะที่กัปตันนะครับผมอย่างเฮนโดต้องการสัญญาระยะยาวแต่ทั้งนี้หลายเหยี่ยวข่าวสายหงก็ยืนยันแล้วว่าเฮนโดจะไม่ย้ายทีมในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนดังนั้นแล้วนะครับเมื่องานหลักของพวกเขาคือการต่อสัญญากับนักเตะตัวหลักในปีนี้ดูท่าแล้วลิเวอร์พูลอาจจะจำเป็นต้องระดมเงินก่อนจึงสามารถเสริมทัพได้ก็เป็นได้ครับประเด็นต่อมารอขายก่อนถึงจะซื้อในเมื่อเงินมันไม่มีหงแดงก็ต้องขายนักเตะอารมณ์ทุนก่อนจะซื้อใครเพิ่มซึ่งซัมเมอร์นี้นะครับพวกเขาขายนักเตะไปแล้วสามคนแฮร์รี่วิลสันไปฟูลแลมสิบสองล้านมากูกรูยิชไปปอโต้ สิบจุดห้า ล้านและโตไวอังวูดีนะครับไปยูนิโอนเบอร์ลิน หกจุดห้า ล้านรวมๆก็เพียงยี่สิบเจ็ดล้านยังไม่เท่าค่าตัวโคนาเต้เลยซึ่งที่สำคัญนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลมีนักเตะนอกท้องถิ่นที่ไม่ใช่ homegrown อยู่สิบแปดคนเกินโควต้ามาหนึ่งคนและหากเป็นไปตามที่หลายแหล่งข่าวระบุนะครับนั่นคือหงแดงมีเป้าหมายในการเสริมทัพอยู่สองตำแหน่งโดยที่ให้ความสำคัญอันดับแรกนั่นคือแนวรุกคนใหม่เนื่องจากปีนี้พวกเขาต้องขาดมาเน่กับซาร่าไปราวๆหนึ่งเดือนจากการแข่งขันแอฟริกันเนชั่นคัพในช่วงต้นปีหน้าและหากได้แนวรุกแล้วค่อยหากองกลางเป็นอันดับต่อไปซึ่งนั่นก็หมายความว่าหากพวกเขาจะเซ็นสัญญาใหม่กับ homegrown สองคนนั่นก็หมายความว่าต้องปล่อยผู้เล่นในโควต้านอก homegrown ออกไปอย่างน้อยสองคนซึ่งคนที่ดูแล้วนะครับเป็นเต็งจ๋าว่าย้ายแน่ๆนั่นคือเชอร์ดานชาเกรี่กับโลลิสคาริอุสส่วนดีวอกโอริกี้กับมีนามิโนะก็เป็นนักเตะที่พร้อมปล่อยเช่นเดียวกันหรือจะเป็นนักเตะในโควต้า homegrown อย่างเนธาเนียลฟิลิปนะครับและเนโกวิลเลียมก็มีความเป็นไปได้หลังได้รับความสนใจจากหลายทีมในสโมสรซึ่งนั่นก็แปลว่าหากพวกเขาปล่อยนักเตะได้เพิ่มอีกสักคนสองคนน่าจะมีการขยับเสริมทัพให้เราได้เห็นกันอยู่แล้วล่ะครับ เรื่องสุดท้ายชอบอุบเป้าหมายอีกสาเหตุที่ทำให้ดูเหมือนว่าช่วงนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ค่อยกระตือรือร้นอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขามักจะมีเป้าหมายลับที่ถูกปิดข่าวเงียบแล้วก็เกิดดีลฟ้าผ่าแบบไม่ทันตั้งตัวแถมกระแสข่าวตอนนี้นะครับยังไม่แน่ชัดว่าเป้าหมายคือใครโดยเฉพาะแนวรุกที่มีเพียงจารอดโบเวนที่เจมส์เพียสนะครับกูรูสายหงยืนยันว่านี่คือหนึ่งใน list ที่เจอเก้นคล็อปต้องการส่วนเรื่องเคียซ่าก็ถูกโรมาโนกูรูซื้อขายชื่อดังออกมาปิดประตูแล้วเพราะว่ายูเวนตุสไม่มีทางขายและลิเวอร์พูลก็ไม่พร้อมขณะที่ตำแหน่งกองกลางนะครับทางซาอูนิเกตกับยูริติลมองก็โดนเหยี่ยวข่าวสายหงหลายคนปิดประตูเช่นกันด้วยสาเหตุที่ว่าลิเวอร์พูลไม่มีเงินเพียงพอสำหรับค่าตัวหรือแม้แต่เรนาโตซานเชสกับอีฟบิซูมานะครับก็ถูกเหยี่ยวข่าวปัดตกมาอยู่ใน list ของหงแดงแต่ทั้งนี้นะครับเจมส์เพียสก็ยืนยันว่าคล็อปได้ list แนวรุกและกองกลางที่ต้องการไว้แต่ทว่าใครที่เป็นเบอร์หนึ่งอยู่ในใจเฮดโค้ชคนนี้ยังเป็นเรื่องที่เราต้องรอลุ้นกันต่อไปสุดท้ายนี้นะครับเราสามารถสรุปได้ว่าสาเหตุที่ทำให้ตลาดซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลดูยังไม่กระเตื้องจากการซื้อโคนาเต้ก็เพราะว่าปัญหาจากเงินปัญหาจากโควิด สิบเก้า และยังต้องเตรียมเงินไว้ต่อสัญญากับแข้งหลักอีกมากมายหลายคนซึ่งนี่อาจจะจำเป็นต้องระบายนักเตะออกไปอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คนโดยเฉพาะนักเตะตำแหน่งโควต้านอก homegrown จากนั้นนะครับพวกเขาจะทำการเสริมทัพเต็มโดยเป้าหมายแรกคือตำแหน่งแนวรุกเพื่อทดแทนจังหวะที่ซาร่าและมาเน่ไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในปีหน้าซึ่งก่อนเสริมตำแหน่งกองกลางหลังจากการหายไปของไวนันดุมเท่านี้น่าจะเป็นการปิดตลาดแบบเรียบง่ายของหงแดงในซัมเมอร์นี้แน่นอนครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ